ครับต่อไปนี้จะเป็นการบรรยายกลอนตอนที่สิบเอ็ดนะฮะเกี่ยวกับการการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ เชิญติดตามได้นะครับ ระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ รัฐบาลอังกฤษออกกฎหมาย เกี่ยวกับการจ้างงานที่แพร่หลายเพื่อผ่อนคลายเงื่อนไขการทำงาน สนองตอบสุขภาพและปลอดภัย เพิ่มสิทธิ์ในตัวลูกจ้างอย่างเจือจาง ทั้งวันหยุดวันพักผ่อนและทำการผู้เชี่ยวชาญการบุคคลมาใช้งาน ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ สามนักคิดมาสโลอากิริสและเฮิร์สเบิร์ก เพิ่มสำคัญทรัพย์มนุษย์อย่างยิ่งใหญ่ โดยใส่ใจแรงจูงใจและผูกพัน และเรียนรู้ควบคู่กับพัฒนา เพื่อใฝ่หาผลสำลิดประสิทธิ์ ฝัน ค่ามนุษย์สุดประเสริฐเลิศอนันต์เป็นรางวัลล่อใจไร้กังวล ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้ค้ำคูณหน้าที่งานบุคคล แนวคิดเก่าถูกวิจารณ์ว่ามืดมน จากบุคคลนักวิชาการอย่างล้ำลึก และองค์กรพาณิชยกิจเตือนว่าแบบเก่าไม่เข้าทีเมื่อตามตึก ไม่สามารถแก้ปัญหาตกผลึกสมใจนึกในสิ่งไม่แน่นอน ธรรมชาติตัวบุคคลและการงานไม่อาจต้านความเปลี่ยนแปลงในแบบใหม่ จึงก่อเกิดบริหารทรัพย์มนุษย์สุดดีใจ ไม่มีใครโต้แย้งว่าไม่ดี โดยเฉพาะโมเดลที่เด่นชัดเพื่อขจัดปัญหาสมศักดิ์ศรี หามีใช่ในระดับปฏิบัติดี กลยุทธ์ มิได้เปรียบเชิงแข่งขัน อันนี้ก็จบในกร บทที่สิบเอ็ดนะครับ เราไปต่อในกรที่สิบสองต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ